กายจะกล้า นั่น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  โหมันฉลาดนะมันดันปากไอ้ตัวนั้นไป เอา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 
โหแย่งกันใหญ่เลย
ตบมือหน่อย พี่วานจับเด็กด้วยนะคะเด็กสวน
สกาย ว้าว กลัวเปล่า
เก่งมาก ไม่ไปกัน
กลัวม้ากัด
โอ๊ยลูกแม่ฝนตกฝนตก ไง
โอ้ เก่งมาก
อ่ะยิ้มกันขอบคุณครับคุณลุงก่อน
ขอบคุณครับก่อนขอบคุณครับลุงก่อน
ขอบคุณครับก่อนขอบคุณครับ
โอ้ยอย่ากัดมือ
นานาขอฟัง สกายย่าให้มากิน
ไหนหันมาทางนี้
เออเก่งสุดๆเลยเก่งสุดๆเลย
สกายหันทางนี้หันทางป๊าป๊านี่
ให้มากินให้มากิน ยังเต็มปากอยู่
อ้าวหมาไม่กินหญ้าสกาย กินดิ
ไปให้ตัวนู้น
เอาไปกิ่งไหม เอาไป
นี่กายตัวใหญ่ลูก
ให้ตัวใหญ่ให้ตัวใหญ่
ทำไมน้องเก่งอย่างนี้วะเนี่ยไอเราก็กลัวแทนลูก อ้าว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 
ดึงหมดตะกร้า
สกาย อ้าว
หมาขโมยของหนูแล้วน่ะ
อ้าว เอาไปให้ตัวอื่นบ้างข้างล่างให้เต่าเหรอ นู่นให้ตัวนู้นตัวนู้นตรงใกล้ๆป๊าป๊า
นี่
เดินไปเดินไป
เฮ้ยเอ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 ้ย ไหนชอบไหม
ต้องเดิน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 
ว้าว
เอาอีกไหมกายขี่ม้าอีกไหมเอาไหมเอาไหมขี่ม้าอีกไหมเอาปะ เอาไหม
เขาสั่งให้จับก็จับนะ
เอาโอ้เอา
ชอบแล้วมนุษย์ เอาแล้วเอาไปให้ย่า ย่า เร็วๆหมามันจะกินมือแล้ว
ไม่กลัวเลย ไม่กลัวคนเลย
เออนานาไปเถอะ
เอ๊ะ
ไม่ดูจะไปดูจะไป
จะดูมั่งเขาอยาก
เห็นไหม
ตัวอะไรลูก ไลออนร้องยังไง
เฮ้ย
ไลออนร้องยังไงนะ โอ้โหน่ากลัวมากๆเลย กลัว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 สกายกลัวไลออนทำยังไงนะสกายกลัวไลออนไหม โอ้ไลออนกลัวสกายกลัวไลออนแบบไหน กลัวไหมกลัวไหม โอ้โหไลออนตัวนี้น่าดุจังเลย ไปดูปลาไปเดี๋ยวไปดูปลาไป
ไหน
ไปดู
อาบ้า
ไปดูปลาไปเอ้าทำไมลูกเอ้าทำไมลูก นานาไปไหนวะ
ตัวอะไร
มา
ปลา
ปลา สวยไหม ปลาสวยไหม
สวยไหมลูก
ปลาสวยไหมครับ
เขย่าให้ปลาให้ปลา เขย่าเขาเขย่าเขา อ่ะตาถือตาถืออ่ะอ่ะอ่ะจับจุ๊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 บด้วยอ่ะให้ปลาให้ปลากินเราทำงี้ทำงี้เขย่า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 
เอาเร็ว
โอ้ยโอ้ยปลามาเยอะแยะเยอะแยะอ่ะเขย่าเขาเขย่าเขา จับแน่นๆจับแน่นๆเออเขย่าเขาเออ
เออเก่งนี่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เป็น
เป็นไหม
อ่ะเขย่าเข้าเขย่าเข้าหนูเขย่าเข้าเขย่า เอาหัวลงเนี่ยเอาหัวลงเออเออเออ
กลัวจะปล่อย
นั่นแหละอย่างนั้นน่ะมันดูด
มันดูดหัวนมเลย
ให้ปลามันดูดไปเลย
เออปาก
กลัวไหมสกายอย่าปล่อยอย่างเดียว
ชอบไหม กาย กายครับ
ปลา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 
เออยังจะไปเล่าให้เขาฟังอีก
ตัวอะไรเนี่ยตัวอะไรมันตัวอ๋อปลา เออยายไม่รู้จัก อ๋อ อันนี้ตัวอะไรนะตัวอะไร
มา
โอ้ยคนนี้มาลุมกายคนเดียวแล้วคนนี้โดนแน่โดนแน่ เออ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  อันนี้ตัวอะไรนะ
ไป
ไป <laughs> พูดอะไรออกไป
เอ้ากายไม่ดูปลาแล้วเหรอ
ปลา
หญิงสาวจริง ไปไป
มันดูดหัวนมเลย
ดูอะไรเนี่ยเฮ้ย
นู่นมองยีราฟนู่นน่ะ
สกายนี่
มองมา ดูปลากายดูปลา
โอ้ปลาเยอะแยะเลยอะ
หมดแล้วเนาะขวดนมไป
ยังยัง
บายบายที่ดูได้
ไปดูสกาย หมดแล้วนะ อ้าว
ไหน
อัพ
กาบกาบอันนี้กาบ กาบ
อัพ
กาบ น้องจะเอากาบเหรอ
อะ
จะเอาเหรอ เดี๋ยวเลอะเดี๋ยวเลอะเดี๋ยวเลอะไม่เอาลูก